คุณผู้ชมครับใครคือคนร้ายตัวจริงที่ฆ่าหมอลันเพื่อนของหมอเอเชีย คิดจะฆ่าเด็กงูที่พนมนาคาทั้งหมดแต่ก็ยังไม่สำเร็จไอ้โม่งที่อยู่ด้านหลังของดินนี่แหละคือหนึ่งในคนร้ายตัวจริงนะครับโดยเฉพาะสามเหตุการณ์สำคัญนี้น่าจะมีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกันหรือไม่มากระชากหน้ากากไอ้โม่งกันว่าเขาน่าจะเป็นใครแต่ดินมั่นใจนะครับว่าไอ้โม่งไม่ได้ทำคนเดียวน่าจะมีการวางแผนและทำกันเป็นขบวนการส่วนหมอขามนะครับกับสองคดีนี้มีความเกี่ยวข้องครับแต่ว่าตัวเขาเองเนี่ยไม่ได้คิดจะฆ่าหมอลันหรือว่าเด็กงูหรอกแค่หาผลประโยชน์ครับเขาเนี่ยโดนคนร้ายตัวจริงซ้อนแผนให้ทุกคนเข้าใจว่าหมอขามนี่แหละทำเองทั้งหมดซวยจริงๆครับแต่ว่าหมอขามก็ไม่ใช่คนดีนะครับยืนยันจากคำพูดของพ่อปู่พญานาคหรืออนันตชัยที่บอกกับหมอเอเชียนะครับว่าหมอขามเนี่ยมีส่วนกับการตายของหมอลันแต่ไม่ได้ฆ่าครับนั่นหมายความว่าทุกเรื่องในพนมนาคาอยู่ในสายตาของอนันตชัยแบบที่เขาบอกจริงๆดินเชื่อว่าณตอนนี้นะนี่มันเป็นเรื่องใหญ่นะเขาน่าจะจับตาดูอยู่ครับและน่าจะมีเหตุผลบางอย่างที่ยังไม่สามารถบอกหมอเอเชียกับพวกได้ครับและนี่คือสามเหตุการณ์สำคัญที่คนร้ายตั้งใจขับรถบรรทุกพุ่งชนรถของหมอลันจากนั้นไปขโมยกล้องหน้ารถแล้วจุดไฟเผาคนร้ายนะครับตั้งใจที่จะเข้าไปเอาข้อมูลเอกสารเด็กงูแต่สุดท้ายเขาก็เอาไปไม่ได้คนร้ายโรยตะปูเรือใบหวังให้รถตู้ของเด็กงูคว่ำนะครับสามเหตุการณ์นี้เนี่ยเป็นไปได้หรือไม่ที่คนร้ายน่าจะเป็นคนคนเดียวกันถ้าดูจากการแต่งกายจริงอยู่ครับมีความแตกต่างกันอาดินวงให้ดู แต่รองเท้าเนี่ยมันมีความคล้ายจนถึงเหมือนกันราวกับว่าเป็นคู่เดียวกันแต่เอาล่ะคุณผู้ชมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดสามเหตุการณ์นี้เนี่ยคนร้ายอาจจะเป็นคนเดียวกันหรือไม่ใช่คนเดียวกันก็ได้แต่พวกเขาถูกจ้างมาแต่ว่าในสามเหตุการณ์นี้เนี่ยมันมีเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้เราได้เห็นสีหน้าแววตาของคนร้ายเล็กน้อยก็คือตอนที่คนร้ายพยายามที่จะบุกเข้าไปเอาเอกสารข้อมูลเด็กงูแล้วเกิดการสู้กับอนันตชัยนะครับอนันตชัยพยายามจะดึงไอ้โม่งออกแต่เขาก็ฮึดสู้แล้วหนีไปได้ภาพนี้จึงเป็นข้อมูลสำคัญเท่าที่เรามีนะครับดินจึงไปเทียบกับผู้ต้องสงสัยสำหรับดินก็ไม่รู้ว่าจะตรงใจคุณผู้ชมหรือเปล่าคุณผู้ชมสงสัยคนนี้หรือเปล่ามากระชากหน้ากากเขากัน ชอนครับดินมองว่าไอ้โม่งกับชอนน่าจะเป็นคนคนเดียวกันหรือไม่ครับน่าจะเป็นคนคนเดียวกันดูจาก คิ้วนะครับโครงหน้าเล็กๆสีหน้าแววตาโดยเฉพาะแววตามันสำคัญสำหรับดินที่รู้สึกว่านี่คือคนคนเดียวกันครับคุณผู้ชมล่ะคิดว่าไอ้โม่งกับชอนเป็นคนคนเดียวกันหรือไม่ครับหรือว่าเคยสงสัยเขาไหมพิมพ์แลกเปลี่ยนคุยกันใต้คลิปตอนนี้นะครับอ่ะแต่นอกจากที่ดินเทียบให้คุณผู้ชมดูแล้วเนี่ยมันยังมีเหตุผลอื่นมารองรับด้วยนะครับที่อาจจะบ่งชี้ได้ว่าไอ้โม่งเนี่ยก็น่าจะเป็นชอนนั่นคือตอนที่เด็กงูเนี่ยเขานอนอยู่ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะครับทุกคนนอนอยู่หมอวิวซึ่งเป็นพยาบาลก็ดูแลอย่างดีนะครับแต่ว่าพอชอนนะครับบอกว่าจะดูแลเนี่ยเด็กงูเขากลับตื่นขึ้นมาแล้วก็แยกเขี้ยวขู่แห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 ่หมอวิวเป็นพยาบาลมากับคณะเดียวกันกับชอนเนี่ยทำไมถึงไม่โดนล่ะ นั่นหมายความว่าเป็นไปได้หรือเปล่าที่เด็กงูเนี่ยจะรู้ ว่าชอนเนี่ยเป็นคนไม่ดีเป็นคนร้ายครับสัญชาตญาณของเด็กงูที่พนมนาคาเท่าที่ดินสังเกตดูเนี่ยเขามักจะขู่แบบเนี้ยกับคนที่เป็นคนไม่ดีที่เป็นคนร้ายครับคุณผู้ชมซึ่งก่อนหน้านี้นะครับหมอลันเองที่ลงพื้นที่มาพนมนาคาก็ยังโดนเด็กงูขู่แต่ว่าพอเด็กงูได้สัมผัสเด็กงูได้รู้ถึงจุดประสงค์ของหมอลันเขาก็โอบกอดยิ้มดีใจวิวที่เป็นพยาบาลก็ไม่ได้โดนขู่นะครับและก่อนหน้านี้นะครับตอนที่เด็กงูนะครับนั่งรถตู้จะเดินทางไปที่โรงพยาบาลในเมืองเนี่ยชอนก็ได้ล่วงหน้าไปก่อนเป็นไปได้หรือไม่ว่าชอนนี่แหละที่เป็นคนร้ายไปโรยตะปูเรือใบฉะนั้นดินสรุปสองคดีสำคัญว่าใครน่าจะทำอะไรกันแน่เอาทีละคดีนะครับคดีฆาตกรรมหมอลันก่อนดร.ปรีดาน่าจะสั่งการให้ชอนขับรถบรรทุกพุ่งชนรถของหมอลันหรืออาจจะจ้างคนอื่นก็ได้นะครับแต่ดร.ปรีดาน่าจะเป็นคนสั่งการด้วยความที่เขารู้ความเคลื่อนไหวของหมอลันโทรศัพท์พูดคุยอยู่ไหนแล้วกำลังหนูกำลังจะเข้าพนมนาคาการที่รถบรรทุกจะพุ่งชนจะมาได้จังหวะเวลาพอดีถือว่าเขาต้องไปดักรอและต้องรู้ความเคลื่อนไหวจริงๆซึ่งดร.ปรีดาเป็นคนเดียวที่โทรศัพท์และรู้ความเคลื่อนไหวของหมอลันครับส่วนหมอขามแค่จะขู่เพราะหมอลันไปขัดผลประโยชน์นะครับหมอขามหากินกับความเชื่อเอ้านี่จะเข้าไปช่วยเด็กงูไม่ยอมหยุดก็เหมือนกับหมอเอเชียในเวลานี้นะครับเลยส่งลูกน้องไปเจาะกระปุกน้ำมันเบรกรถภาพนี้ยืนยันได้ชัดเจนนะครับนี่คือลูกน้องของหมอขามใส่เสื้อลายสก๊อตสีน้ำเงินสีเอ่อสีน้ำเงินฟ้าอะไรเนี่ยนะครับ ก็ไปโผล่อยู่ที่รถของหมอลันเขาไปเจาะกระปุกน้ำมันเบรกรถแค่นั้นจริงๆนะครับไม่ได้มีส่วนกับรถบรรทุกที่พุ่งชนนี่แหละน่าจะเป็นเหตุผลที่อนันตชัยบอกกับเอเชียว่าหมอขามไม่ได้เป็นคนฆ่าเพื่อนคุณแต่เขามีส่วนกับการตายนะครับแต่ไม่ได้เป็นคนฆ่านะ ดินวิเคราะห์ต่อแล้วกันนะครับไอการที่คนร้ายไปดึงกล้องหน้ารถเนี่ย กล้อง Memory Card น่าจะอยู่กับดร.ปรีดากับพวกนี่แหละทีนี้พอตำรวจมีการสรุปว่าหมอลันเนี่ยไม่ใช่อุบัติเหตุละมันเป็นการฆาตกรรมนะมันเริ่มแบบใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเริ่มไปที่สนใจเขาน่าจะรู้สึกกลัวไหมหรือว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเกิดเรื่องมันแดงขึ้นมามันจะสาวมาถึงดร.ปรีดาก็เลยวางแผนและหาจังหวะเอา Memory Card เนี่ยไปซ่อนที่บ้านหมอขามโยนความผิดให้ซะเลยคือมันเป็นช่วงที่หมอขามเองก็ เขาจะบอกว่าซวยก็ซวยเหมือนกันนะหมอขามเนี่ยถูกกำลังถูกจับโป๊ะว่าหากินกับความเชื่อนู่นนี่นั่นเอายาให้เด็กกินทุกอย่างมันก็เลยลงเอยแล้วมันก็ลงตัวพอดีเลยครับส่วนคดีพยายามฆ่าเด็กงูหมอขามเนี่ยเขาตั้งตนเป็นพ่อปู่พญานาคแอบอ้างแล้วก็หากินกับเรื่องนี้นะครับมีเงินมีรายได้กลับเข้ามาสู่ตัวรักษาเด็กงูจับเด็กงูให้ยาเด็กงูวางยาเด็กงูด้วยแต่ไม่ได้คิดจะฆ่าเด็กงูจนกระทั่งมีชายปริศนาโทรศัพท์มานะครับจ้างสิบล้านจ่ายก่อนห้าล้านให้ไปสังหารเด็กงูทั้งหมดหมอขามก็เลยเปลี่ยนใจและยอมทำแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่สำเร็จเนื่องจากอนันตชัยนะครับก็ส่งบริวารมาช่วยเด็กงูซะก่อนชายปริศนาที่โทรศัพท์มาคุยกับหมอขามเนี่ยดินั่งวิเคราะห์อยู่นานนะครับลองดัดเสียงเทียบเสียงเข้าโปรแกรมนะครับแล้วก็วิเคราะห์ดูนะครับดูหลายๆเหตุผลประกอบดูโครงหน้านู่นนี่นั่นเนี่ย ดินก็เลยวิเคราะห์สรุปแบบนี้ครับมองว่าน่าจะเป็นดร.ปรีดาครับคุณผู้ชมล่ะคิดว่าชายปริศนากับดร.ปรีดาน่าจะเป็นคนคนเดียวกันหรือไม่พิมพ์แลกเปลี่ยนคุยกันใต้คลิปหรือว่าจะมองเป็นคนอื่นก็ได้นะครับ รวมถึงเหตุการณ์ที่คนร้ายไปโรยตะปูเรือใบจะคว่ำรถตู้เด็กงูนะครับมันก็มีพิรุธดร.ปรีดาส่งชอนล่วงหน้าไปก่อนส่งไปทำไมครับจริงๆไม่ต้องส่งไปก็ได้เดินทางไปด้วยกันก็ได้แล้วพอแผนไม่สำเร็จนะครับอนันตชัยไปช่วยซะก่อนเนี่ย ไอ้ช่วงที่ชุลมุนเนี่ยคุณผู้ชมลองย้อนไปดูนะครับชาวบ้านก็มองไปต่างๆนานาว่ามันใครมันอะไรกันแน่จู่ๆเนี่ยดร.อารีเธอก็โพล่งชื่อหมอขามขึ้นมาหมอขามหรือเปล่าก็ใช่ไงหมอหมอขามกำลังเป็นที่จับจ้องอยู่นี่จึงไม่แปลกใจนะครับว่าทำไมหมอขามเขาจึงรู้สึกงงงวยรู้สึกแบบว่าเอ้ยเหมือนโดนใส่ร้ายไอ้ตอนที่หมอเอเชียเขาพูดว่าไอ้เหมือนกับทุกๆเรื่องอ่ะหมอขามเป็นคนทำฉะนั้นนี่สรุปสองคดีใหญ่ที่พนมนาคาว่ามีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกันแน่ๆเพียงแต่ดร.ปรีดามีเป้าหมายอะไรถึงทำแบบนี้เราจะลุ้นติดตามด้วยกันกับละครพนมนาคาช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับและถ้าเป็นไปอย่างที่ดินวิเคราะห์ว่าดร.ปรีดาอยู่เบื้องหลังสองคดีใหญ่หมอเอเชียกำลังตกอยู่ในอันตรายแน่ๆเนื่องจากเขาเป็นเพื่อนสนิทของหมอลันมีเป้าหมายมีอุดมการณ์เดียวกันและหมอเอเชียกำลังสานต่อภารกิจของหมอลันในการช่วยเด็กงูในการสืบในการหาต้นตอว่าไอ้ที่เขาเป็นโรคอยู่เนี่ยมันคือโรคอะไรเราจะช่วยได้อย่างไรมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ที่พนมนาคานะครับนี่หรือเปล่าเป็นเหตุผลที่ดร.ปรีดาเอาหมอเอเชียไว้ใกล้ตัวให้ร่วมเดินทางมาด้วยและเดี๋ยวค่อยจัดการทีหลังนะครับนี่ไม่แปลกใจเลยนะที่อนันตชัยเขาเตือนกับหมอเอเชียว่าไม่มีหมอขามไม่ได้แปลว่าเด็กๆจะปลอดภัยอย่าเพิ่งวางใจผมบอกคุณได้เท่านี้นะครับนี่จึงเป็นสองคดีใหญ่ที่น่าลุ้นติดตามมากที่พนมนาคานี่ยังไม่รวมถึงเรื่องความเชื่อเรื่องอดีตเรื่องปัจจุบันของพญานาคสองพี่น้องที่จะสู้กันอีกนะครับฉะนั้นเดินทางไปพนมนาคากันต่อนะครับแต่ต้องย้ำว่านี่เป็นเพียงการวิเคราะห์เจาะลึกละครพนมนาคาเท่านั้นนะครับเมื่อดูละครแล้วอาจจะเป็นไปอย่างที่ดินวิเคราะห์หรือไม่เป็นก็ได้และนี่คือการวิเคราะห์ในช่วงที่ละครออกอากาศมาแล้วนะครับฉะนั้นเมื่อละครออกอากาศดำเนินต่อไปอีกนะครับเมื่อมีเหตุผลอื่นมาสนับสนุนมันก็อาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงก็ได้เราจะลุ้นติดตามไปด้วยกันจริงๆครับละครพนมนาคาดินชวนดูสดนะครับวันจันทร์อังคารเวลาสองทุ่มครึ่งทางช่องวันสามสิบเอ็ดและคุณผู้ชมยังสามารถดูสดทางออนไลน์ไปพร้อมกับทางทีวีได้ผ่านทางแอปวันดีไม่ว่าคุณผู้ชมจะอยู่ที่ไหนนะครับมีแอปวันดีก็สามารถดูละครพนมนาคาได้และถ้าชอบการวิเคราะห์เจาะลึกละครชวนดูละครพนมนาคาไปด้วยกันนะครับกดติดตามกับดินไว้เลยนะครับทาง YouTube และ TikTok ช่อง Pacharapapon วันนี้ขอบคุณที่มาติดตามรับชมจริงครับพบกันคราวหน้าสวัสดีครับ